ครอบครัวครอบครัว isuzu คือสองหมื่นบาท
สวัสดีค่ะอือหือ
ครับผม
วันนี้น้องเจนนะคะ จะมาดูรถพี่ป้อม <laughs> แล้วก็พิเศษนะคะ
โอเคได้เลย
ครอบครัว isuzu ได้ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทเพียงแค่ออก มิว เอ็กซ์ นะคะ คันนี้เลยรุ่นใหม่ล่าสุด มีทั้งเครื่อง สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ นะคะ น้องเจนค่ะ
อืมครับผม
นั่นดีค่ะ น้องเจนชอบแบบไหน
อ่า
จัดไปเลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดที่สำคัญเกียร์ออโต้ของเรามี
อืม
แปด speed นะคะ น้องเจนค่ะ แปด speed หรูหราหมาเห่ามาก
เยอะจังแปด speed ขับยังไงไหวเนี่ย
จะบอกว่าข้อดีของ
อืม
แปด speed คือ เพิ่มอัตราการเร่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น
ครับ
และแรงขึ้นค่ะ น้องเจนค่ะนั่นแหละก็เลยขายดีมากๆเลย
อ๋อ นั่นสิ
เนี่ยคันที่น้องเจนกำลังนั่งอยู่นี่มีคนจองแล้วนะทำสัญญาผ่านแล้ว น้องเจนนั่งตรงนี้ก็จะได้เป็นคันต่อไปนั่งได้นั่งได้
<laughs> นั่งก่อนใช่ไหม
นั่งใช่ค่ะนั่งนั่งได้นั่งได้จะได้เป็นคันต่อไปนะคะ
อืม โอ้ต้องได้แล้วแหละ
ใช่คิวต่อไปแน่นอนค่ะสวยมาก
อืม
เห็นไหมสวยไหมสวยไหม
ดาวแสนต้นๆเหรอคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นี่พี่ป้อม
แสนต้นๆก็คิดไป สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะราคารถคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันบาท
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นเอง
อืมอืมอืมแล้วยังไงเนี่ยผ่อนส่งเดือนเท่าไหร่ยังไงเนี่ย
เอ่อ ถ้าเจ็ดปีใช่ไหมพี่ต้องกดเครื่องคิดเลขก่อน
ได้ครับโอ้ตะกร้าเนาะ
ตะกร้าเอามาให้หลายๆตัวเผื่อน้องเจนจะดูคันอื่นด้วยนี่
เอ้ยจริงเหรอ
จริง มีหลายคันเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฝากกระเป๋าไว้ก่อน
ได้ได้ได้ไม่หาย
แบตมันจะหมดไหมไม่หมดเนาะ
อ่าไม่หมดไม่หมดถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
อ
ตัวนี้ตัวใหืม่ดูหน้า
ม